สวัสดีค่ะท่านผู้ชมบูรพาวาไรตี้วันนี้เรามา เยี่ยมนะคะหรือมาเปิดบ้านคณะยอดฮิตของมหาวิทยาลัยบูรพาของระดับประเทศเลยก็ว่าได้เพราะว่าการเอ่อ entrance หรือการ ที แคท รอบหนึ่งรอบสองนะคะ จนกระทั่งถึงบัดนี้เนี่ยคณะพยาบาลเราก็ครองแชมป์มาโดยตลอดค่ะ เราได้ข่าวว่าท่านคณบดีจะมาต้อนรับเราเองเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ช่วยอธิการบดีนะคะท่านรองศาสตราจารย์สุกัญญา
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเรามายืนกันหน้าป้ายคณะพยาบาล
ค่ะค่ะยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
คณะเก่าแก่ที่ยิ่งใหญ่ของเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดรนุจรี นะคะ
ชัยมงคล
ชัยมงคลซึ่งท่านเป็นคณบดีคณะพยาบาลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะมาคุยกับเราวันนี้วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันบ้าง
ค่ะก็คุยในเรื่องของ ที แคส รอบสี่รอบ Admission ที่เป็นคณะยอดฮิตของพยาบาลศาสตร์อันดับหนึ่งของประเทศนะคะแล้วก็คุยเรื่องหลักสูตรปริญญาตรีหลักสูตรภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลักสูตรอื่นๆที่คณะเปิดสอน
ใช่และทำไมครับคณะพยาบาลจึงเป็นคณะยอดฮิตเราก็จะหาคำตอบได้จากท่านคณบดีค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณที่อุตส่าห์เดินมารับถึงที่
ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปคุยกันข้างบนนะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปคุยข้างบนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการบูรพาวาไรตี้วันนี้เรามาเปิดบ้าน ที่เรียกว่ายอดฮิตนะคะเป็นบ้านท็อปฮิตของเด็กๆเป็นความฝันของเด็กหลายคนนั่นคือคณะพยาบาลศาสตร์นะคะเราพบกับรองศาสตราจารย์ดรนุจรีชัยมงคล ท่านคณบดีคนสวยและเก่งด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ช่วยนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอ ยินดีต้อนรับนะคะที่มาเยี่ยมคณะพยาบาลศาสตร์ของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ Admission รอบสี่ของระบบ
อืม
ที แคส นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็
เรามาก็เหตุผลข้อนี้แหละเพราะว่าตามที่ข่าวของทปอประกาศเป็นทางการเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าคณะพยาบาลเนี่ย เป็นคณะที่ได้ลำดับที่สองนะคะของการที่เป็นคณะที่เด็กอยากเรียนมากที่สุดที่ที่สมัครเข้ามานะคะ ถ้าเทียบว่าเป็นคณะทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
top ยี่สิบ
ค่ะ
ของนิเทศก็ top สิบเก้านะนิเทศศาสตร์ก็เข้าด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าพอแล้วก็จะเป็นอย่างนี้มาตลอดเวลาตั้งแต่ entrance ตั้งแต่ admission จนกระทั่งถึง ที แคท
ค่ะ
และที่ได้ทราบจากท่านคณบดีว่าอย่างไรนะคะได้ที่หนึ่ง
ค่ะคือเราเป็นเรียกว่าอะไรเป็น popular
อืม
เรียกว่าคณะยอดฮิต เป็นอันดับที่หนึ่งของพยาบาลทั่วประเทศไทยนะแต่ว่าถ้าเทียบกับทุกๆสาขาก็เรายังเป็นอันดับที่สองนะคะ
อืม อืม
ก็ถือได้ว่า พยาบาลนี่ก็เป็นสาขาที่น้องๆมหกเนี่ยสนใจแล้วก็เลือกเรียน แต่ว่าเรามีความนิยมคือคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาของเราเนี่ยเป็นที่หนึ่ง
อืม
ของพยาบาลทั่วประเทศไทย
ได้เห็นว่าติดต่อกันมาหลายปีแล้ว
ใช่
ใช่
นะคะ ย้อนกลับไปดูนะตั้งแต่ปี ห้าหก ห้าเจ็ด ตั้งแต่สมัยก่อนที่มีแค่
อืม
admission อย่างเดียวนะ admission ล้วนๆเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้ที่หนึ่งมาตลอดนะ
อืม
แล้วเพิ่งกลับไปดูที่เร็วๆนี้ ห้าเก้าหกศูนย์ เราก็ได้ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่พอ หกหนึ่ง เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นระบบ ที แคส นั้นมันจะมี
อืม
ที แคส รอบหนึ่ง รอบสอง รอบสาม แล้วรอบสี่นี่มันเป็น admission
อืม
เราก็ได้ที่หนึ่งอีกนะ
แสดงว่าอยู่ในคลองใจของเด็ก
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าจะถามเคล็ดลับได้ไหมคะว่า ทำไมจึงเป็นพยาบาลมอบู
ค่ะ
ที่ได้รับ เอ่อความสนใจความนิยม popular จากเด็กๆ
ความนิยมค่ะ ค่ะ ก็เริ่มแรกเนี่ยก็คงจะต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยบูรพาก่อน เพราะว่า location ของเราเนี่ยได้เปรียบนะถือว่าชัยภูมิที่ดีนะ
ใช่ใช่ ทะเล
เราก็อยู่ในเขตภาคตะวันออกที่อยู่เป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ติดทะเล เป็นส่วนหนึ่งที่เด็กๆเขาชอบนะ ที่ส่วนสำคัญไม่แพ้กันก็คือเราได้รับเรียกว่าอะไรคุณภาพของการจัดการศึกษาได้การรับรองจากสภาการพยาบาล
อืม
ในเรื่องของการ accredit ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ยาวนานที่สุดก็คือ ห้า ปีที่เขารับรองเรานะ
อืม
นี่ก็ถือได้ว่าเป็นชื่อเสียง
ค่ะ คือ คือถ้าไม่รับรองนี่ก็เราก็เปิดไม่ได้
ไม่ได้
ไปทำประกอบวิชาชีพพยาบาลไม่ได้
ค่ะหรือบางที่เดี๋ยวก็รับรองปีเดียว
ค่ะ
สอง ปี สาม ปี สี่ ปีอะไรเงี้ย
อืม
ก็เราตอนนั้นเราก็ได้ ห้า ปีติดต่อกันเลยนะคะ
อืม
แล้วก็อาจารย์ของเราเนี่ยมากกว่าครึ่งที่จบระดับปริญญาเอก
ปริญญาเอกค่ะ
แล้วก็มีตำแหน่งผสรสรวมกันแล้วเนี่ยเกินร้อยละหกสิบ
ค่ะ
ก็ถือว่าอาจารย์เราก็คุณภาพเต็มเต็มแก้ว
ค่ะ
ไม่ล้น
ค่ะ <laughs> อันนี้เป็นทั้งหมดนะคะที่
ค่ะ
ที่ทำให้ เอ่อ เด็กๆสนใจเรียนพยาบาลของมหาวิทยาลัยบูรพา
ค่ะ ค่ะ
เรามีทั้งหลักสูตรปตรีปโทปเอก
ค่ะ
ถือว่าเป็นคณะที่มีความสมบูรณ์มาก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีความร่วมมือกับต่างประเทศในประเทศ
ใช่
ได้ทราบว่าเป็นพี่เลี้ยงของ
ค่ะ
คณะพยาบาลต่างๆที่เขาจะมาเปิดด้วย
ค่ะ
ทีนี้อยากให้พูดถึงหลักสูตรนิดนึงหลักสูตร
ก็อยากจะให้ข้อมูลในเรื่องในเรื่องของพี่เลี้ยงพอดีพูดถึงก็คือว่า
อ๋อพี่เลี้ยงเออใช่ใช่
ตามระเบียบของสภาการพยาบาลเราเนี่ยจะเป็นพี่เลี้ยงได้แค่แห่งเดียว
อืม อ๋อค่ะ
จนกว่าเขาจะจบไปรุ่นหนึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เป็นพี่เลี้ยงให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
อืม
นะซึ่งปีนี้เขารับเด็กเข้าเป็นปีแรก
อ๋อค่ะ
นะคะค่ะ
ทีนี้ทำไมต้องมีระบบพี่เลี้ยงคะนี่นี่น่าสนใจ
ก็คือเวลาที่สถาบันที่จะเปิดใหม่เนี่ย
อืมบางที
ต้องมีพี่เลี้ยงคอยดูแลควบคุมกำกับให้ได้คุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานเพราะว่าเราถือว่าเราเป็นวิชาชีพคือการจบไปแล้วเนี่ยเราต้องทำงานกับคน
อืม
เพราะว่าผิดพลาดนี่ก็อันตรายถึงชีวิตได้เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพนี่เป็นสิ่งสำคัญนะ
ใช่คือชีวิตเลย ค่ะค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือว่าคณะพยาบาลศาสตร์ของเราเนี่ยเปิดมาแล้ว
อืม
สามสิบหก ปี
สามสิบหกปีถือว่าเป็นคณะเก่าแก่มาก
ค่ะ ค่ะ ขึ้นปีที่
ค่ะ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มี
เติบโตมาเท่ากับมหาวิทยาลัยบูรพาเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ เรามีผู้สำเร็จการศึกษาไปแล้วเนี่ยเป็นหมื่นคน
ค่ะ
หมื่นคนเหล่านี้เนี่ยกระจายอยู่ทั่วประเทศ เพราะด้วยอาจจะถือว่าวิกฤตเป็นโอกาสก็ได้ เราก็ไม่ได้มีโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยตั้งแต่แรกนะคะ เพราะฉะนั้นผู้นิสิตที่สำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยก็จะไปอยู่ตามที่ต่างๆกลับบ้านบ้าง หรือย้ายตามสามีบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ไปเจ็บป่วยที่ไหนเนี่ยจะได้ทุกที่
จะได้
จะได้เจอศิษย์เก่า
เจอ เจอลูกศิษย์ของเรา
บูรพาทุกที่เดี๋ยวนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่แม้แต่จุฬาศิริราชหรือรามา
ค่ะ
เขามารับเด็กเรานะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าอย่างโรงพยาบาลใหญ่ๆในกรุงเทพจะไม่มีเด็กเรา
ต้องมีเพราะว่าเด็กเรานี่มีอึดนะฮะ
มีค่ะ ใช่
มีความเก่งแล้วก็อดทน
ค่ะ เขาเขาเขาจะได้
สุขภาพจิตดีด้วย
ได้ชื่อว่าเขาจะปรับตัวเก่ง
ใช่
ปรับตัวเก่งเพราะว่าในระหว่างเรียนเนี่ย เขาต้องไปฝึกงานหลายที่
ใช่
เช่นที่โรงพยาบาลชลบุรี
ค่ะ
หรือโรงพยาบาลพุทธโสธรหรือไปสระแก้ว
ค่ะ ค่ะ
หรืออะไรเงี้ย เขาก็ต้องเจอพี่ๆหลายที่
เคยได้ยินว่าถ้าอาจเอ่อพยาบาลของในมหาวิทยาลัยอ่ะที่โดยระบบของมหาวิทยาลัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะไม่เก่งเท่ากับพยาบาลขออภัยหมายถึงว่าโรงพยาบาลที่เขาเป็นหน่วยผลิตพยาบาลโดยเฉพาะ
อ๋อ ไม่ ไม่ไม่ไม่ค่ะอันนี้ไม่เข้าใจ
ไม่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 เอ่ยนามแต่ว่า ถ้าเป็นถ้าเป็นพยาบาลของมหาวิทยาลัยอ่ะก็มักจะไม่ค่อยได้ฝึก
ไม่ไม่ เข้าใจคืออย่างนี้
ทำคลอดฝึกอะไรสักเท่าไหร่อันนี้เป็นจริงไหม
เกณฑ์มาตรฐานขั้นต่ำทุกคนเท่ากัน เพราะฉะนั้นสภาการพยาบาลเขาระบุมาแล้วว่าขั้นต่ำทุกคนต้องได้เท่านี้ ทีนี้ที่มีพูดกันก็หมายความว่า
อืม พูดเขาพูดกันว่ายังไง
อย่างที่พยาบาลที่อยู่ในวิทยาลัยพยาบาลของของกระทรวงสาธารณสุข
อ่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ทำเยอะกว่าอืม
เขาจะอยู่ที่หอพักอยู่ใกล้โรงพยาบาล
อืม
หรือว่าอะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแค่คำพูด
อืม
ซึ่งในความจริงไม่ใช่
ไม่ใช่เด็กเราทำได้หมด
ไม่ใช่ เด็กเราทำได้หมดทุกคน ถ้าเกิดว่าหลักสูตรผ่านการปฏิบัติก็มาตรฐานขั้นขั้นต้นเท่ากัน
ตามชั่วโมงพื้นฐานของสภาวิชาชีพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ เท่ากันทีนี้พอพื้นฐานทุกคนเท่ากันเนี่ย จะอัพไปข้างข้างบนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการปรับตัวหรือว่าการที่จะเรียนรู้ใหม่
ค่ะ
ความรวดเร็วในการเรียนรู้ใหม่นี่เป็นสิ่งสำคัญกว่า ในเมื่อพื้นฐานทุกคนเท่ากันแล้ว
อืม
ถ้าเราสามารถปรับตัวหรือเรียนรู้ใหม่ในสิ่งใหม่ๆได้เร็วกว่าเนี่ยมันจะไปได้ไกลกว่า
เพราะพอจบออกไปแล้วปั๊บไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะไปอยู่โรงพยาบาลเล็กโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ใช่ ใช่
จึงจึงจึงต้องปรับตัวให้ได้เพราะฉะนั้นการปรับตัวแล้วองค์ความรู้มันจะได้มาเองจากการเรียนรู้
ใช่ แล้วก็ ได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ปรับตัวได้เร็วนี่ถือว่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้
จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ดีกว่า
เครื่องไม้เครื่องมือก็เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อ่ะเอาจะอยากให้จะ พูดถึงขมวดปมอีกสักครั้งว่าทำไมนะท่านผู้ชมคะเรากำลังพูดว่าทำไมคณะพยาบาลของมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยจึงเป็นที่หนึ่งในใจของเด็กที่อยากเรียนพยาบาล
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเราฝึกเด็กเรามีเรามีของดียังไงลองโชว์ของนิดนึง
ค่ะ ก็คือเป็นหลักสูตรที่เราเปิดมานานแล้วเราก็มีความเชี่ยวชาญ
อืม ค่ะ
อาจารย์ของเราเนี่ยมีทั้งคุณวุฒิมีทั้งประสบการณ์ที่จะฝึกเหมือนกับฝึกทหารนะ
อืม
ฝึกให้กับน้องๆที่เรียนในหลักสูตรของเราเนี่ย
ค่ะ
ก้าวออกไปเป็นพยาบาลที่สมบูรณ์แบบนะ แล้วเขาไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาก็จะเจอรุ่นพี่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นเหตุให้ปากต่อปาก
ค่ะ
ก็มาเรียนของเราเยอะนะคะก็อยากจะฝากคือปีนี้เป็นปีแรกที่เราเปิดหลักสูตรปริญญาตรี
ค่ะ
English Program นะคะ
อ่าเชิญเลยค่ะ
แผนเรากำหนดไว้ สามสิบ คน ตอนนี้เราทะลุเป้าแล้วนะ อ่าไม่อยากไม่ได้คุย
คือมีคน
ตอนนี้มีเด็กมาสมัครกับเราเกินแผน สามสิบนะ
อันนี้คือรอบห้าเหรอคะ
รอบสี่ค่ะ
รอบสี่
รอบสี่เรายังมีรอบห้าอีก
อ๋อค่ะ
นะ แต่ว่าเพราะฉะนั้นขั้นต่ำแผนที่เรากำหนดไว้เนี่ย โอเค เรามีดแน่
อ่ามิดขั้นต่ำเปิดได้แน่อืม
ซึ่งซึ่งตรงใช่ ซึ่งตรงนี้เนี่ย นอกจากจะเป็นการชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย ก็เป็นอีกหลายๆอย่าง อาจารย์เองได้มีโอกาสพัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนการสอนด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็คือคณะเราไม่ได้มีเฉพาะสอนปอตรี
ค่ะ
เราก็มีหลักสูตรปริญญาโท ปริญญาเอก ซึ่งก็เปิดมานานแล้วเกือบ ยี่สิบ กว่าปีละตั้งแต่ปี
อืม
สองห้าสี่ศูนย์ ระดับปริญญาโทนะ
ค่ะ ค่ะ
ระดับปริญญาเอกเราเปิดมาตั้งแต่ สองห้าสี่เก้า แล้วเราก็มีผู้เรียนคือโอเค เราก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ
ทั้งปอโทและปอเอกเนี่ยเป็นหลักสูตรอินเตอร์อินเตอร์ไหมคะ
มีทั้งไทยและอินเตอร์
เห็นว่ามีเวียดนามเรามาเรียนเยอะแยะ
มีค่ะ ทั้งเวียดนามทั้งภูฏาน
อืม
มีทั้งไทยและอินเตอร์ แล้วก็
คือคือเรามีทั้งหลักสูตรปอเอ่อแบบอินเตอร์และแบบไทยคู่กันใครอยากเรียนอินเตอร์ก็ได้ไทยก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่แต่ว่าเด็กไทยก็ไม่เรียนอินเตอร์นะคะ
อืม อืม
เราก็มีเด็กต่างชาติมาเรียนหลักสูตรอินเตอร์ของเรา
ค่ะ
ตลอดทั่วทุกๆปี
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะก้าวหน้าไปกว่านั้น ตอนนี้เราทำ เอ็ม โอ ยู กับที่เหวินโจว Medical University ที่ประเทศจีน
อืม
แล้วเราทำหลักสูตรร่วมกับเขาละ เดี๋ยวเทอมสองก็ประมาณมกราหกสอง เราจะยกทีม
อืม
กันไปสอนที่เหวินโจวซึ่งได้ขออนุญาตสภามหาลัยเรียบร้อยแล้ว
อืมที่เหวินโจว
ที่จะไปจัดการสอนที่ต่างประเทศ
การ เอ็ม โอ ยู กันเนี่ยเราไปจัดการสอนเขาเนี่ยเราต้องอยู่ในมาตรฐานของเขาที่หรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ เขาจะต้องอยู่ในมาตรฐานเรา เพราะเป็นหลักสูตรของเรา
หลักสูตรของเรา
ใช่
อ่า
หลักสูตรของเรามาตรฐานเรา แต่ว่าเราไปสอนให้เขาที่นู่น เพราะว่าคนเรียนจะเป็นพยาบาล ซึ่งเขาอ่ะไม่สะดวกที่จะต้องมาลามาเรียนเป็นปีๆ
อืม อืม
เราก็ไปจัดสอนที่นู่น อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ถือว่าก้าวไกลมากเพราะว่าปัจจุบันนี้จีนเนี่ยค่ะ
ใช่
มาได้ใช้วิธีนี้คือจีนได้มาสอนในประเทศไทยในมหาลัยต่างๆมหาลัยเอกชนจะเริ่มนำร่องก่อน
ค่ะ ถ้าเราใช่ถ้าเราได้ออกไปเนี่ย เราจะถือว่ามี
อ่า สุดยอดจริงๆค่ะ
กลุ่มลูกค้าที่เยอะมาก เพราะว่าคนจีนเขามีประชากรเยอะใช่ไหมคะ
อืม อืม
ก็วันนั้นลูกศิษย์ที่ทำมันที่เขาช่วยอยู่เนี่ย หลักสูตรของเราเนี่ยต้องส่งเสนอรัฐบาลจีนให้เขา approve นะคะ ปรากฏว่าคือหลักสูตรพยาบาลมีสาขาอื่นมีทั้งหมดเข้าไปที่รัฐบาลจีนทั้งหมดหกหลักสูตร แล้วต้องไป defend ให้รัฐบาลเขาฟังเนี่ย ปรากฏว่าผ่านแค่สาม อีกสามไม่ผ่าน
อืม ค่ะ
แล้วหลักสูตรของเรานี่ได้อันดับหนึ่ง ถือว่าแบบก็ตื่นเต้นนะแล้วก็ดีใจ
ตื่นเต้นมาก ค่ะ
คือเราไม่ได้นำออกไปเฉพาะพยาบาล เรานำชื่อของมหาลัยออกไปด้วยนะคะ
อืมค่ะ นำชื่อของประเทศไทยด้วยพี่ว่า
ก็ ก็อันนี้เราก็ยัง
<chuckles>
ยังถ่อมตัวอยู่นะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เริ่มสอนจริง
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นโครงการในระยะเวลาอันใกล้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ค่ะ แปลว่าเขาจะได้รับปริญญาตรีของเรา
ใช่ค่ะ
หรือว่าสองใบ
ไม่ค่ะใบเดียวของเราค่ะ
ใบเดียวเลยค่ะ
นี่เราก็ต้องทำให้ดี
อืม
นะ ต้องให้ได้คุณภาพตามที่เป็นมาตรฐาน
แล้วโทษทีแล้วเขาจะได้ใบประกอบวิชาชีพของประเทศไหนคะเนี่ย
ไม่ค่ะ เขา เขาจบปริญญาตรีแล้ว อันนี้มันเป็นหลักสูตรปริญญาโท
อืม
เขา เราก็จะเน้นในเรื่องของการทำวิจัย
อืม
เขาก็มีไลเซนส์ของประเทศเขา เขาเป็นพยาบาลของเขา
อืมค่ะ
แต่เขาก็เรียกว่าอะไรพัฒนา อ่า พัฒนาทางด้านการศึกษาของเขาเพิ่มเติมให้ได้ระดับวุฒิปริญญาโทขึ้นมา โดยใช้หลักสูตรของเรา
อืม
ซึ่งจริงๆที่นี่เนี่ยทางอเมริกาอะไรก็เข้ามานะ
อืม
แต่ว่าโชคดีว่าเรามีลูกศิษย์เราเรียนปอเอกกับเรานะคะ แล้วเขาก็มองดู
อืม
เอ้ย อาจารย์โอเค หลักสูตรโอเค ปอโทโอเค เขาก็เลยอยากจะให้เราไปสอนที่นู่น
อืม ค่ะ
ค่ะ
อยากให้ท่านคณบดีสรุปอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าคณะพยาบาลของเรามีสาขาใดบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาระดับเอาปตรีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเรียนเผื่อว่าเด็กๆเพิ่งเพิ่งมาชมผู้ปกครองมาชม
ค่ะ
เรากำลังพูดถึงคณะพยาบาลคณะยอดฮิตของประเทศ ในด้านเกี่ยวกับว่าเด็กอยากเข้ามาเรียนมากที่สุดนะคะ เอ่อ ทปอก็ประกาศมาแล้วทุกๆปี อาจารย์อยากจะใช้คำว่าหลายปีติดต่อกันนะคะ เพราะว่าทางนิเทศศาสตร์เราก็เอ่ออยู่ในแรงกิ้งเหมือนกันนะคะ คือเอ่อได้รับรางวัลได้รับที่สองนะคะ อันดับที่สองของประเทศไทย ในการที่มีผู้สมัครอยากสนใจมาเรียนนะคะ แต่เป็นอันดับหนึ่งของคณะพยาบาลทั้งประเทศไทย อันนี้แสดงว่าต้องไม่ธรรมดา ต้อง ต้องมีของนะคะ
ค่ะ
ก็เลยอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงสรุปอีกสักครั้งหนึ่งค่ะว่า
ค่ะ
เรามีปริญญาตรีสาขาอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็คณะพยาบาลศาสตร์เราเป็นคณะยอดนิยมนะคะของน้องๆมหกที่เลือกเรียน
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นสาขาวิชาที่จบแล้วมีงานทำแน่นอนนะคะ
อืม
เงินเดือนจบขั้นต่ำเนี่ย สองหมื่นห้าพัน อัพ
อืม
ปริญญาตรีสาขาพยาบาลนะเพราะฉะนั้นก็เป็นแรงดึงดูดใจของเรา
ค่ะ นิดหนึ่งต้อง ต้องใช้ทุนอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะ เพราะว่าเด็กจ่ายเอง
ไม่มีทุนแล้วอืม
ผู้เรียนจ่ายเองนะคะก็อาจจะกู้ยืมกยศ
อืม อืม
อันนี้ก็ใช้กยศตามระเบียบนะคะ
ค่ะ
เราที่เรามีสองหลักสูตรปริญญาตรี คือหลักสูตรภาษาไทย
อืม
และหลักสูตรภาษาอังกฤษ
อืม
ซึ่งเพิ่งเริ่มเปิดในปีนี้นะปริญญาโทเรามีเจ็ดหลักสูตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แปดหลักสูตรทั้งนานาชาติ
ค่ะ
ปริญญาเอกเรามีหลักสูตรเดียว ก็คือพี
ค่ะ
เอช ดี in Nursing International Program นะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นเราก็ยังมีหลักสูตรฝึกอบรมสี่เดือน หลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล
เยอะแยะ ค่ะ
หลายอย่างนะคะ
แล้วมีศูนย์เด็กเล็ก
มีศูนย์เด็กเล็ก มีอาชีวนามัย
ค่ะ ศูนย์คนแก่ เอ่อ Aging Society
ยัง แต่เรามีชมรม
ชมรม
ผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่าคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยก็เป็นแหล่งของวิชาการทางด้านพยาบาลได้นะสมกับวิสัยทัศน์ ของมหาวิทยาลัยและของคณะพยาบาลศาสตร์ที่วางไว้ว่าคณะพยาบาลศาสตร์เป็นขุมปัญญาทางการพยาบาลเพื่อสุขภาวะของมนุษยชาติ
ค่ะ สรุปได้สวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะฝากไว้แค่ว่าเรากำลังรับทั้ง ที แคท รอบ ห้า
ค่ะ
ของพยาบาลนะคะ แล้วก็รับ ที แคท รอบหนึ่งในเดือนตุลาเริ่มแล้ว เราก็อาจจะต้องมาพบกับท่านคณบดีอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลากันตรงนี้แต่ว่าจะไปนำไปชมบางจุดของพยาบาลสักนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ เราได้เดินชมคณะพยาบาลที่มีศักยภาพมากแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะคะ โดยท่านคณบดีท่านนุจรีนะคะ ได้นำพวกเราชมแล้วก็ มาถึงห้องที่บอกว่ามีอุปกรณ์ที่ สามารถผลิตเด็ก
ค่ะ
ด้วยความทันสมัย
ค่ะ
ที่นี่เรียกว่าห้องอะไรคะอาจารย์คะ
ก็เป็นห้อง simulator
อืม
ของเรานะคะก็นี่เป็นหุ่นที่ เหมือนคนเลยคือว่าจะดู
อืม
ว่าเวลาเขาช็อกจะช็อกหรืออะไรเงี้ยความดันมันก็จะลดลง
อืม
แล้วก็ม่านตาจะขยายอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีตัวเย็นเหงื่อออกอะไรเงี้ย
อ๋อ เขาจะ จะขยับได้เหมือนตัวจริงเลย
ใช่แต่ว่าเขาจะต้องมีคนควบคุมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ควบคุมโดยคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นเวลาที่นิสิตเรียนเนี่ยเขาก็จะแบบเรียกว่าอะไร integrate ไปเลยคือระบบทุกระบบมันจะอยู่ในนี้
อืม อืม
แล้วเขาจะรู้เอ้ยถ้าเกิดคนไข้ช็อกไอ้เครื่อง vital sign ความดันเป็นยังไงชีพจรเป็นยังไงหัวใจเป็นยังไง
อืม ค่ะ
ผิวหนังเป็นยังไงไอ้
ค่ะ
รูม่านตาเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ก็จะได้หมดเลย
ก่อนจะไปฝึกกับคนจริงๆใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ อันนี้คือผู้ใหญ่
อืม
แล้วเราก็มีหุ่นเด็กเพราะว่าเราเรียนตั้งแต่วัยแรกเกิดจนถึงวัยสูงอายุเงี้ยนะคะหุ่นเด็กนี่ก็จะ
อืม เด็ก
เด็กเขาก็จะมีบางอย่างที่มันไม่ได้เหมือนผู้ใหญ่
ไม่เหมือนผู้ใหญ่
นะมันไม่ใช่เด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ตัวเล็ก
ใช่
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องให้เด็กนิสิตของเราเนี่ยมีความสามารถในการดูแล ให้การพยาบาลผู้ป่วยที่เป็นทั้งเด็กและผู้ใหญ่
ค่ะ อันนี้จะเรียนในชั้นปีไหนคะ
ได้ อ่าก็คนละชั้นปีถ้าปีปีสามเนี่ยเขาก็จะเรียนทั้งเด็กและผู้ใหญ่แต่ว่าคนละเทอม
ค่ะ
ค่ะ แล้วข้างข้างในเราก็ยังมีในเรื่องของผดุงครรภ์เรื่องอะไรเยอะแล้วก็อย่างเช่นสาสวนปัสสาวะเจาะเลือดให้น้ำเกลือ พ่นยาอะไรต่างๆให้ออกซิเจนอย่างเงี้ย
ค่ะ ได้ทราบว่าห้องนี้ราคาตั้งสามล้านกว่า
ไม่ใช่ค่ะเฉพาะนี้สามล้านห้า
เฉพาะหุ่นเนี่ยสามล้านห้า
ค่ะเฉพาะนี้สามล้านห้า
อย่างเดียว
ค่ะแพงเท่าเท่าบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง
เท่าบ้านเล็กๆหลังเลยค่ะ
ค่ะ
นี่เราลงทุนอย่างมากที่จะต้องเพื่อเด็ก
อันนี้ก็ได้ได้งบประมาณจากรัฐบาล
ค่ะ ในการที่จะสนับสนุนให้เด็กได้เรียน
สนับสนุนค่ะ ซึ่งมันเป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าปัจจุบันนี้เราจะต้องฝึกให้เก่งในห้องแลบก่อนก่อนที่จะไปถึงคนจริง
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราจะไม่ให้เกิดการผิดพลาดเพราะว่าในเรื่องของสิทธิเดี๋ยวนี้เขาก็ฟ้องร้องกันเยอะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องทำตรงนี้ให้เราให้ชัวร์เด็กของเราจะได้มั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอไปเจอคนจริงก็จะได้ทำไม่ไม่ผิด
ไม่ผิดเพี้ยนนะคะแล้วก็จะไม่เกิดความผิดพลาด
ค่ะ
เด็กนั่นราคาเท่าไหร่
อันนั้นล้านแปด
<laughs> ล้านแปด สามล้านห้ากับล้านแปด
ค่ะ
เฉพาะหุ่นนะคะอันนี้สื่อ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ผู้ชมเห็นว่าเราได้มีความพร้อมศักยภาพที่จะผลิตบุตรหลานของท่านให้เป็นพยาบาลที่มีศักยภาพรับใช้สังคมได้ค่ะ หลังจากที่เราเดินชมไปนะคะหลายห้องแล้วก็ที่จริงยังมีอีกหลายห้องเนาะห้องเด็กอ่อนหรือว่าห้องเกี่ยวกับเนอร์เซอรี่เราก็มีเนาะแต่ว่า
ค่ะ
เอ่อเราจะคงจะมีโอกาสต่อไปนะคะอยากให้
ค่ะ
ท่านคณบดีนะคะท่าน รองศาสตราจารย์ดรนุจรีนะคะได้กล่าวลาท่านผู้ชมให้เราพร้อมกับพูดถึง ศักยภาพของเราพูดถึงจุดแข็งของเรา
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงตัวบัณฑิตของเราว่า เราเนี่ยมีงานทำหรือเด็กเราจะไปอยู่ในแวดวงของตลาดแรงงานยังไง
ค่ะ ค่ะ
เป็นการลาไปเลยค่ะ
ค่ะนะคะก็เชิญชวนน้องๆที่สนใจในสาขาพยาบาลศาสตร์นะคะรับรองนะคะเรียนสี่ปีมีงานทำแน่นอนนะคะวันปัจฉิมนิเทศที่มีแต่คนมาจองตัวนะคะ
อืม
เงินเดือนขั้นต้นนี้ก็ไม่ต้องห่วงเยอะกว่าปกตินะเพราะว่า
ค่ะ
เป็นสาขาที่เป็นความต้องการอย่างมากนะคะแล้วคุณภาพของบัณฑิตเรานะ สุดยอดเด็กเราสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ปรับตัวได้ดีและเราก็เน้นในเรื่องของภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ อืม
และก็ความหลากหลายทางวัฒนธรรมอันนี้เป็นสมรรถนะสมรรถนะหลักที่อยู่ในแผนของคณะ
อืม ค่ะ
นะคะเพราะว่าเราอยู่ภาคตะวันออกใช่ไหมคะเราก็จะมีหลากหลายเชื้อชาติเข้ามาอยู่เราดูแลทุกๆวัฒนธรรม
Eastern Seaboard ก็จะมีคนวัฒนธรรมหลายๆมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ นี่
ขอบคุณค่ะ
นี่คือศักยภาพนะคะ เราจะพบกับ คณะพยาบาลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าท่านเองได้รับรางวัล หลายรางวัลนะคะแต่ตอนนี้เราประชาสัมพันธ์น้องๆกันก่อนนะคะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ